จ๊ะคนดี คนดี คนดีปากบานเลย คนดีปากบานตลอดเลยนะ เออไม่นอนเหรอลูกไม่นอน ไม่เบื่อนอนแล้วใช่ไหม เบื่อนอนแล้วไม่อยากนอนค่ะแม่ พักสายตาห้านาทีสิบนาทีพอแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวไปนอนกลางคืนทีเดียวเลยนะโอเคนะใช่นอนกลางคืนทีเดียวเลยนะ ไม่อมนิ้วไม่อมนิ้วนอนกลางคืนทีเดียวเลยนอนกลางคืนทีเดียวเลยจ้า
อุ้ยเสียง
ใช่ ใช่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  คุยแข่งกันคุยแข่งกันโอ้ใช่ใช่ใช่ไหมนอนกลางคืนทีเดียวเลยนอนทำไมตอนนี้ เนาะ เยี่ยมมากระดาเยี่ยมมากไหนเยี่ยมมากที่เยี่ยมมากเลยไอ้เยี่ยมมากเลยไอ้เยี่ยมมากเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ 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 ใช่ป่ะไหน ว่าสอนไงต้อปาก อืม อืม เออ
โอ้ยอุ้ย
พยายามส่งเสียง
อะไรอะอะไรอะ
ตะโกนใส่เลยแต่อยากส่งเสียงตะโกนใส่
ตัวเล็กไม่ยอมนอนอีกก็ดิ
ไม่ยอมนอนกำลังส่งเสียงพี่กำลังส่งเสียงเลยไหนส่งเสียงให้พ่อให้ป้าฟัง ใช่ไหม
อุ้ยเมื่อกี้มันตะโกนออกมาเลยอะพี่
โอ้โอ้โอ้ดูหยิกพี่โอ้ยจับแน่นโอ้ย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 ส่งเสียงเหรออะส่งเสียงเหรออะส่งเสียงเหรอ
อืมอืม
ลิงน้อย
นะ
ดื้อจริงๆ
เออดื้อไหมจ๊ะ
แหมว่าลูกดื้อแล้วทีนี้
ดื้อไหม
ไม่ยอมนอนไง
ดื้อไหม ดื้อไหมหนูดื้อไหมจ๊ะ
ดื้อไม่ยอมนอน
ดื้อไหมจ๊ะ ดื้อป่ะ เบ่งอื้อแล้วป่ะน่ะ
เบ่งเบ่งอึแล้วมั้ง
อื้ออื้ออื้อป่ะไม่ต้องมายิ้มปากบานอื้อป่ะโอ
โอ้เป็น้ไงล่ะเป็นไงล่ะ
อืมใช่ไหม อื้อไหมอื้อก่อนถึงจะนอนได้นะลูกนะโอ้ เบ่งเอาเบ่งเอาทำมหาหิงแล้วเบ่งลูกเบ่ง นะอึออกมาจะได้สบายท้องเนาะนะเออใช่ใช่ สบายท้องแล้วจะได้นอน
เสียงดัง
ใช่ใช่ปากบานเหงือกบานไปหมดแล้วคนเนี้ยปากบานเหงือกบานไปหมดแล้วใช่ป่ะใช่ใช่เออ เนาะไม่อมไม่อมไม่อมเหม็นหมกแล้วมือมือเหม็นแล้วมือเหม็นแล้วอาบน้ำต้องถูมือดีๆเนี่ยชอบอม
ใช่
นะ คนสวยระดาคนดี ระดาคนดีใช่ป่ะคนดีป่ะคนดีป่ะ คนดีไหมคนดีไหมคนเนี้ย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 เป็นยังไงอ่ะมันปวดท้องมันอยากจะอึใช่ไหมโอ้ยโอ้ยอึออกมาสิลูกอึออกมา
ห่วงคุยห่วงคุย
ห่วงคุยด้วยจะอึเลยอึเลยไม่คุยละอึเลยอึเลยอึเลย อึเลยเออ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 เอาอะอมนิ้วไม้อ่า อ่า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  ไหนป้าดูสิอึยังวะ